สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะให้ดูน้องโกลเด้นนะคะ น้องโกลเด้นเป็นแมวที่น่ารักที่สุดของเรานั่นเอง วันๆเขาก็จะมีแต่นอน นอนแล้วนอนอีกนะ นอนแล้วก็ลุกครับลุกครับมาเดินโชว์ครับเดินโชว์ครับ หาม้วนมาทางนี้หน่อย ให้โชว์หางยาวๆหน่อยสิ โกลเด้นเป็นแมวที่สวยน่ารักมากเลย เขาก็จะชอบม้วนแบบนี้ ม้วนสิครับ แล้วก็จะเป็นแมวที่ฟันค่อนข้างเสียนะครับทุกคน ไหนขอดูฟันสิ ขอดูฟันออกมาเออไม่ยอมอะไรเลย น้องไม่ยอมแม่เลยนะคะ เขาชอบม้วนอย่างเดียว แล้วเขาก็จะดู ดูแบบนี้นะคะน่ารักมากเลยนะคะ อืมเขาดูน้องจัดด้วยจ้าจัดมาหันมาดูหน้ามาสิ จัสมิน จัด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 ขยับมาขยับมา อืม